เปิดตัวแล้วครับกับ realme narzo 50 มือถือที่มาพร้อมกับค่า refresh rate หน้าจอ 120 Hz ชาร์จเร็ว 33 วัตต์ และราคาเริ่มต้นเพียง 5,000 บาทเท่านั้น ส่วนจะมีสเปค หรือว่าจะมีข้อมูลอะไรบ้างนะครับก่อนไปรับชมคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับ เมื่อกดแล้วเอาเป็นว่าไปรับชมในคลิปนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับกับผม Dream m o l y Up Let's go ก็เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนะครับสำหรับเจ้าตัว realme narzo 50 นั่นเองนะครับก่อนอื่นไปดูในด้านของการดีไซน์กันก่อนเลย ซึ่งในด้านการดีไซน์ครับบอกได้เลยว่ารุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างนะครับด้วยความที่ฝาหลังของเขานะครับจะมีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆเลย แล้วก็จะมีคำว่า Narzo นะครับเขียนไว้บนฝาหลังตามสไตล์แบบว่า realme narzo นั่นเองนะครับส่วนในด้านของการดีไซน์กล้องหลังเนี่ยก็จะวางเรียงตรงนะครับเป็นสี่เหลี่ยมวางไว้บนฐานตามสไตล์ที่เราคุ้นเคยกันเลย ส่วนในด้านของสีครับรุ่นนี้จะมีทั้งหมด 2 สีด้วยกันครับก็จะมีสีฟ้าแล้วก็สีดำนั่นเองนะครับส่วนในด้านการดีไซน์หน้าจอก็จะเป็นแบบ Punch Hole Display นะครับการวางตำแหน่งกล้องหน้าเนี่ยจะอยู่มุมบนซ้ายของตัวเครื่อง มาดูในด้านสเปคภายในกันดีกว่านะครับ โดยรุ่นนี้จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.6 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น IPS LCD ค่า refresh rate ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 120 Hz กันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็ถือว่าในเรทราคานี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าอลังการงานสร้างมากๆเลยนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องครับรุ่นนี้จะอยู่ที่ 194 กรัมนะครับ ซึ่งก็ถือว่ากลางๆนะครับค่อนไปทางเบานิดนึงนะการใส่ซิมจะเป็นแบบ Triple Slot นะครับ สามารถใส่ได้2ซิมการ์ดแล้วก็สามารถเพิ่ม micro SD card ได้ ระบบรักษาความปลอดภัยครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับการสแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องแล้วก็ระบบจดจำใบหน้า ในด้านการทำงานครับ รุ่นนี้จะรันมาพร้อมกับ Android 11 ครับครอบทับด้วย realme UI เวอร์ชัน2.0 นั่นเอง CPU เลือกใช้เป็น MediaTek Helio ครับ G96 Octa Core ครอบความเร็วสูงสุด 2.05 GHz GPU เลือกใช้เป็น Mali นะครับ G57 MC2 นั่นเอง ซึ่งเรทราคานี้ครับผมมองว่า CPU ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มเลยทีเดียวนะครับ คือเจ้าตัว G96 เนี่ยก็ถือว่าแรงใช้ได้นะครับ ก็คือเล่นเกมเนี่ยสบายๆแน่นอนนะครับ มาต่อกันที่ในด้านของเรื่องกล้องดีกว่านะครับ รุ่นนี้ให้กล้องหลังมา 3 ตัวนะครับ ตัว main หลักเนี่ย 50 ล้านพิกเซลบวกไปด้วยเลนส์ macro นะครับ 2 ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ depth sensor อีก 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าครับรุ่นนี้จะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับ การรองรับต่างๆครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะรองรับเครือข่ายเป็น LTE หรือว่า 4G ปกตินั่นเอง Wi-Fi นะครับ Bluetooth รองรับหมดเลยนะก่อนการเชื่อมต่อก็จะเป็น USB Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง 3.5 เนี่ยก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมเลยนะครับ ส่วนในด้านของแบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 33 วัตต์ ซึ่งก็สเปคโดยรวมนะครับผมมองว่าในเรทราคา 5,000 บาทต้นๆเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆเลยซะด้วยซ้ำนะครับมาดูในด้านของราคากันดีกว่านะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเปิดตัวในต่างประเทศนะครับเอาง่ายๆก็เปิดตัวในประเทศอินเดียนั่นเอง ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด 2 ความจุด้วยกันนะครับความจุแรกก็จะเป็น RAM 4 GB ROM 64 ราคาที่เปิดตัวมาจะอยู่ราวๆประมาณ 5,600 บาทนั่นเองขยับขึ้นมาครับเป็น RAM 6 GB ROM 128 ราคาเปิดตัวมาจะอยู่ราวๆประมาณ 6,700 บาทนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นราคาที่อ้างอิงจากการเปิดตัวในประเทศอินเดียนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าเข้าไทยมานะครับส่วนตัวคิดว่าน่าจะมีค่าภาษีบวกเพิ่มนิดหน่อยนะครับโดยรุ่นเริ่มต้นเนี่ยน่าจะอยู่ราวประมาณ 6,000 ถึง 7,000 บาทนะครับส่วนรุ่นเจ้าตัว RAM 6 GB เนี่ยน่าจะอยู่ราวประมาณ 8,000 ถึง 9,000 บาทนั่นเองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าเจ้าตัว realme narzo 50 นะครับจะเข้าไทยวันไหนนั่นเอง และนี่เลยครับก็คือเจ้าตัว realme narzo 50 คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นนี้ชอบหรือไม่หรือว่าอยากจะให้เปิดตัวเมื่อไหร่สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยก่อนจากกันคลิปนี้ครับอยากจะฝากคุณผู้ชมเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับแล้วคุณผู้ชมยังสามารถติดตามพวกเราได้ทุกๆช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok หรือจะเป็นเว็บไซต์ ZIXZESTER.com ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม Dream Up ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again ทุกคนลาก่อน